สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับอ่ะวันนี้มาคุยเรื่องความรู้สาระที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ทักถามเข้ามาใน เฟซบุ๊ก หรือว่าคอมเมนต์ทางแฟนเพจอะไรต่างๆของผมนะครับทางช่องทาง TikTok YouTube นะครับ หลายคนมากนะครับยังไม่หายข้องใจกับปัญหานี้นะครับ รถอ่า เดิมๆอ่ะ รถเดิมๆอ่ะเดี๋ยวจะได้นึกภาพออกนะครับรถเดิมๆหนึ่งคันอ่ะสมมติยกตัวอย่างมาร้อยสิบไอเดิมๆหนึ่งคัน เดิมทุกอย่างเลยผมอยากซิ่งครับผมไปเปลี่ยนล้อมาแล้วเปลี่ยนท่อมาแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าต้องไปใส่แคมแต่งอ่ะผมไปซื้อแคมแต่ง ช่าง A มานะครับ ช่าง A มาใส่ไปแล้วอ่ะ วิ่งไม่ค่อยแรงนะครับแรงกว่าเดิมนิดนึง อ่ะวิ่งดีรถทุกอย่างปกติดี ไปซื้อของ นาย B มา อ่ะแรงขึ้นมาหน่อยโอ้ดีผมไม่พอใจเอาไปซื้อนาย C มา เกิดปรากฏว่าไปซื้อของนาย C มาอันนี้เป็นแคมของ วัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับที่ลูกค้าถือมาให้ด้วย อันนี้เป็นแคมของผมเองนะครับ ไปซื้ออ่าสมมติตัวอย่างคนนี้ของนาย C นะครับของผมเป็นของนาย C อ่า ซื้อของนาย C มาอู้ใส่เข้าไปปุ๊บ ไปลองครับ สตาร์ท run-in ไว้รถควันขาว อ่าพอใส่แคมของนาย C รถควันขาวเลยครับเป็นที่อะไรครับอ่า เป็นที่อะไรเปลี่ยนแคมแล้วรถควันขาวนะครับเปลี่ยนใส่แคมแต่งรถควันขาวทั้งที่แคมแต่งของช่าง A ช่าง B ไม่เป็นมาใส่ของช่าง C เป็นนะครับ มันเป็นที่อะไรนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องดูคือ mark mark เราใส่ปกติอ่ะ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องควันขาวไม่อย่าเพิ่งไปดู mark ก็ได้ mark ข้ามไปเลยนะครับ mark สามารถคนใส่ถูกอยู่แล้วอ่ะ รถควันขาวนะครับไปใส่ของช่าง C อ่ะตัวนี้ของช่าง C รถควันขาว เป็นที่อะไรครับอ่าเป็นที่อะไรเปลี่ยนแคมแต่งทั้งที่ผมไม่ได้ไปรื้อฝาเลยไม่ได้ไปรื้อเสื้อลูกออกมาเลยนะครับ อ่าเกิดจากถอดเปลี่ยนแคมบ่อยหรือเปล่าทำให้ มันหลวมอ่าไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้ไม่เกี่ยว การใส่แคมแต่งแล้วควันขาวเลยก็จะมีในเรื่องของที่ว่ารีเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ หรือแหวนรองสปริงตัวบนตัวนี้นะครับชนกับซีลก้านวาล์ว นี่ เวลาแคมมันเปิดมันยก สูงสุดนะครับ กระเดื่องก็จะกดรีเทนเนอร์ปั๊บพอมันยกเยอะแคมมันยอดสูงนะครับมันก็จะมาชนตรงนี้ครับปั้งเข้ากับซีลก้านวาล์วหัวซีลก้านวาล์วแตก นะครับหัวซีลก้านวาล์วก็จะแตก นี่ หัวซีลก้านวาล์วแตกเกิด ซีลก้านวาล์วไม่อยู่ครับไม่รัดกับหลอดวาล์ว ควันขาวครับทีนี้ อ่ารถก็จะเกิดควันขาว อ่า รถก็จะเกิดควันขาว แล้ววิธีแก้แก้ยังไงนะครับ วิธีแก้แก้ยังไงอ่าเราอาจจะเซตอ่าถ้าเป็นช่างเขาอาจจะเซตพวกเรื่องหลังวาล์วให้ใหม่นะครับให้ใหม่ แต่ถ้าเราแก้แบบง่ายๆนะครับอยากแก้เองอยาก ทำเองเพราะว่าแคมตัวนี้เอาผมไปลองแบบคนขาวแล้วของของช่างซีเนี่ยวิ่งดีมากเลยครับวิ่งดีมากเลยอ่า ถ้าเราจะแก้เอง ง่ายๆเลยนะครับเจียรีเทนเนอร์นะครับเจียรีเทนเนอร์เป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายนะครับไม่ทำให้ทุกอย่างเสียองศาด้วยนะครับเจียรีเทนเนอร์อ่ะสมมติตัวนี้รีเทนเนอร์เดิมยังไม่ได้กลึงล้างหน้าเบา วัดออกมาได้ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดห้าเก้า อ่า เจ็ดจุดห้าแปดห้าเก้า นะครับแล้วก็เจียข้างล่างเนี่ยนี่ข้างล่างตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้ เจียออกสักข้อหนึ่งก็ได้เจียออกสักข้อหนึ่งดูก่อนดูก่อนว่ามันชนเยอะไหมเจียออกไปปื๊ดพอเราเจียปุ๊บมันก็จะสั้นลง ปั๊บเหลือห้ามิลอย่างเงี้ยนะครับสมมติเหลือห้ามิล อ่าเหลือห้ามิลเราใส่แล้วก็หมุนแคมดูดูกระเดื่องเวลามันกดรีเทนเนอร์ลงปั๊บมันชนไหมอ่าไม่ชนก็ผ่านแล้วก็ประกอบได้เลยเจียเล็บม้าด้วยนะครับไม่ใช่เจียแค่รีเทนเนอร์เจียเล็บม้าด้วยนะครับ โอเคตัดปัญหาไปนะครับอ่าและอีกวิธีหนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องของกดหลอดวาล์วนะครับกดหลอดวาล์ว อ่าหลอดวาล์ว อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างสักตัวก่อนอ่าหลอดวาล์วสมมตินี่ หลอดวาล์วหนึ่งตัวอ่าเราวัดจาก เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นภาพอีกอ่ะฝาตัวนี้ดูกันนี่ หลอดวาล์วนะครับเราวัดดูปั๊บเบอร์เนียแทงลงไปดูปุ๊บ ความสูงปลายหลอดนะครับหัวหลอดเนี่ยลงหาฐานสปริงเท่าไหร่ อ่า เก้าจุดหกห้า แล้วก็ กดมันลงให้มันเหลือสักเก้ามิลก็ได้ให้มันเหลือสักเก้ามิลแล้วก็หมุนดู อ่าใส่ซินอะไรใส่อะไรให้ครบใส่ซินใส่แคมแล้วก็หมุนดูว่าเวลาตอนรีเทนเนอร์กดเนี่ยมันโดนซินก้านวาล์วไหมไม่โดนก็คือจบงานได้แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่ง รถควันขาวทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย หรือทุกอย่างออกมาเช็คครับผมรื้อเสื้อรื้อฝา รถเป็นรถแต่งนี้ละมีแคมมีทำลูกทำทุกอย่าง ผมรื้อทุกอย่างออกมาเลยครับผมรถปกติไม่ได้ทำลูกโตต่างๆนะครับ รื้อทุกอย่างออกมา รถมีแคม มีแคมรถลูกเดิมนะครับ มีแคมอ่าสมมุติเราแก้ปัญหาจุดนี้ไปแล้ว แก้ปัญหาจุดนี้ไปแล้ว อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าค่อยเข้าใจง่ายนะครับ รถเดิมๆอ่ะตัวนี้เราตัดปัญหาไปแล้วนะครับว่ารถแคมแต่งเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วควันขาวเนี่ยเป็นเพราะอะไรนี่คือปัญหายอดฮิตเลยนะครับที่ผมเจอบ่อยนะครับ ที่หลายคนมาถามผมผมก็บอกวิธีนี้ไปก็เป็นอย่างที่ผมสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเขาไปแก้โดยวิธีนี้ส่วนมากก็เป็นที่ตัวนี้แหละนะครับ อ่ะแล้วทำไมมันถึงเป็นนะครับคนจะถามอีกว่าทำไมมันถึงเป็นอ่ะแคมไนซีทำไมมันถึงเป็น เป็นเพราะแคมยกสูงไหมนะครับอ่านี่คือคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ลูกค้าถามผมเยอะมากเป็นเพราะแคมยกสูงไหมอันนี้ตัดออกเลยนะครับปัญหาอ่ามันไม่ใช่เป็นเพราะแคมยกสูงนะครับ ไม่ใช่แคมยกสูงนะครับ อ่า มันเป็นเพราะยอดแคมเนี่ยมันสูงนะครับยอดแคมมันสูง ยอดแคมคือตรงไหนยอดแคมก็คือตรงนี้นะครับนี่นี่ นี่คือยอดที่คีบดูอ่ายอดนี่ความสูงรวม จากท้องมา สามสิบเอ็ดมิล แล้วก็ เอวนะครับเอวอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุด สี่เก้า นะครับ ความสูงที่ทำให้มันชนก็คือความสูงจากตรงนี้นะครับนี่จากศูนย์กลางของตัวแคมเลย จากศูนย์กลางของตัวแคมตรงนี้นะครับศูนย์กลางของตัวแคมปุ๊บ นี่ศูนย์กลางของตัวแคมขึ้นมาหายอดยอดสูงสุดของตัวแคม อ่านี่นะครับยอดตัวนี้ก็คือมันสูง มันก็เลยทำให้เวลากดเนี่ยมันกดยกวาล์วได้สูงขึ้นแล้วก็ทำให้ชน ซีลก้านวาล์วทำให้รีเทนเนอร์เนี่ยชนกับซีลก้านวาล์วนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร ส่วนในเรื่องที่ว่าอีกปัญหาหนึ่งรถควันขาวที่ทักเข้ามาถามผมก็คือรถผมเนี่ยเพิ่งทำเครื่องไปใหม่นะครับขี่ได้สามเดือนสี่เดือนผมรื้อเช็คดูก็เลยเปลี่ยนชุดประเก็นเปลี่ยนซีลก้านวาล์วไปนะครับ แล้วปรากฏว่าประกอบเข้าไปแล้วรถควันขาวส่วนมากในกรณีนี้จะเกิดจากรถแต่งนะครับรถแต่งรถที่ทำเครื่อง อ่า ส่วนมาก ที่ปัญหาผมแจ้งลูกค้าไปให้ลูกค้าเช็คที่ที่ผมถามลูกค้านะครับว่าซีลก้านวาล์วใช้แบบไหนนะครับผมไม่ได้บอกว่าซีลก้านวาล์วต้องใช้ของแท้โดยตรงนะครับแค่ผมบอกว่าต้องใช้ของที่มันเหมือนของเดิมนะครับ อ่าของเดิมๆของมันก็จะเป็นในลักษณะหน้าตาแบบนี้ ยามาฮ่าก็จะเป็นสีน้ำตาล ฮอนด้าก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยทรงเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแท้เทียมก็ใช้ได้ใกล้เคียงกันแต่ว่าของแท้จะดีกว่าหน่อยทนกว่าหน่อยนะครับ อ่าผมไม่แนะนำซีลก้านวาล์วสองชั้นนะครับตัวที่มีสปริงนะครับเป็นสองชั้นตัวสปริงสองชั้นที่เขาเรียกกัน เนี่ยถ้ารถมีแคมแต่งอยู่แล้วเนี่ยระยะลูกมันปุ๊บเราไปแก้แล้วเราไปเจียรีเทนเนอร์ทุกอย่างแล้วอ่ามันพ้นละ นะครับอ่าเราไปแก้มันพ้นแล้วทีเนี้ย ประกอบทุกอย่างเข้าไปมันนั่นนะครับอ่า ความสูงอ่าผมแจ้งก่อน เราประกอบเข้าไปนะครับ เปลี่ยนประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝาซีลก้านวาล์วใหม่แล้วก็ลดควันขาว อ่าทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่ควันขาวเลยนะครับทุกอย่างผมฟิตดีหมดนะครับ แต่ผมเปลี่ยนชุดประเก็นทั้งหมดเลยนะครับแต่พอผมถามลูกค้าว่าซีลก้านวาล์วใช้แบบไหนผมใช้เป็นสองชั้นอย่างดีเลยนะครับอ่า แล้วทำไมถึงควันขาวทำไมซีลสองชั้นถึงควันขาวนะครับ ซีลเดิมๆนี่ความสูงมันอยู่ที่ แปดจุดศูนย์หนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้นะครับนี่ อ่า แปดจุดศูนย์หนึ่ง รวมๆให้ดูนะครับนี่ถ้ากดกดหน่อยก็ประมาณสักแปดมิล อ่านี่ ความสูงสักแปดมิลนะครับมาตรฐานอยู่ประมาณแปดมิลนี่แหละนะครับ อ่านี่มันฟิตนะครับนี่ แปดมิลจะพอดีนะครับ นะแปดมิลนะครับนี่ ความสูงซินเดิมเนี่ยมันอยู่แปดมิลของเทียมก็อยู่แปดมิล แต่พอถ้าเราใส่เป็นซินก้านวาล์วสองชั้นแล้วนะครับนี่แปดมิลไม่อยู่ครับ นี่ มันเป็น แปดจุดเจ็ดแปด ซึ่งมันสูงกว่าเดิมจากที่เราเคยไปเจียรีเทนเนอร์หลบไปแล้วนะครับ มันพ้นไปแล้วพ้นไปนิดนึงพอเราใส่ซินตัวเนี้ยซินกลับสูงขึ้นมาหารีเทนเนอร์อีกทำให้มันชนอีกรอบได้นะครับอ่า ถ้าเราจะใส่ซินสองชั้นเราก็กดเราต้องเจียรีเทนเนอร์ออกอีกนะครับเพื่อไม่ให้มันชนนะครับ อ่าเพราะว่าเจียไปเยอะก็ไม่ดีนะครับโอกาสที่เล็บม้าจะล็อกไม่อยู่เคลื่อนที่หลุดนะครับเยอะ โอเคนะครับอ่าหวังว่าคงเข้าใจนะครับอ่าซินก้านวาล์วของ สองชั้นเนี่ย แรงรัด แรงรัดของหลอดเนี่ยแรงรัดที่มันรัดกับหลอดเนี่ยมันเยอะนะครับ โอกาสที่มันจะร้อนแล้วมันก็จะ หัวของซินเนี่ยแตกก็เยอะนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะรัดพอดีนะครับนี่ไม่เหนืดเกินไปไม่นั่นเกินไป ถ้าหลอดเราดีอ่ะมันไม่ควรหรอกนะครับมันไม่ควรนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ อ่านี่แหละ เวลาที่เราฟิตเครื่องใหม่ถ้าเรา มีรถแต่งอยู่แล้วนะครับหรือเช็คดูเราไปใส่ซิงค์กวาล์วตัวเนี้ย ปกติใส่ตัวของเดิมๆเนี่ยไม่ควรนะครับพอไปใส่เป็นตัวนี้ปุ๊บอ้าวควร ควรเพราะว่าซินมันสูงขึ้นทำให้จากรีเทนเนอร์ที่มันพ้นอยู่แล้วเนี่ย มันไม่พ้นครับเวลาแคมมันกดให้วาล์วยกสูงๆเนี่ย มันไม่พ้นครับทีนี้มันโดนเพราะว่าซินก้านวาล์วมันสูงขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่าไม่เข้าใจยังไงก็ทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ทาง เฟสบุ๊ค หรือว่าจะเป็นทาง เพจ หรือว่าส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ทางไลน์ผมจะไม่ค่อยตอบเท่าไหร่เพราะว่าผม ไว้ติดต่อกับลูกค้าที่ใช้ของผมโดยตรงนะครับจะได้คุยกันง่ายหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับหวังว่าคงเข้าใจคลิปนี้ก็มาตอบให้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าใครทักมาถามอีกผมก็จะส่งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับเพราะว่าผมมาตอบบ่อยๆผมก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> นะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็ ทำงานด้วยนะครับทั้งโทรมาตามอยากรู้รีบทำรถอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ <laughs> ถ้าผมทำเป็นอย่างนี้ให้โอเคน้องมันก็พอส่งให้ได้นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้เป็นความรู้ให้ใครก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอยากรู้อะไรเดี๋ยวผมรู้อะไรบ้างผมจะมาพูดให้ฟังนะครับตัวไหนรู้ผมบอกรู้ตัวไหนไม่รู้ผมบอกไม่รู้นะครับผมก็อ้างอิงจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเองนะครับที่ผมเจอ นะครับผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ หรือว่าใครมีเทคนิควิธีการอะไรดีๆก็แชร์ความรู้ให้กันได้นะครับผมในสายช่างต่างๆนะครับในบรรดาช่างทักมาถามผมผมตอบทุกอย่างนะครับ อ่าอยากรู้อะไรนะครับแต่บางอย่างผมไม่รู้ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับ ผมเป็นช่างก็แชร์ประสบการณ์ให้กันได้นะครับว่าเทคนิคแบบไหน ที่มันจะรวดเร็วทำได้ดีกว่านะครับโอเคครับขอบคุณครับผม